สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Pixel Z World นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ด่านบอสซอมบี้ยักษ์ระดับความยาก normal นะครับ คือที่ผมเล่นด่านนี้ก็เพราะว่าผมจะไป ฆ่าซอมบี้ ผมจะไปฆ่าไอ้บอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ แล้วก็จะเอา ของ ของที่มันเป็นกล้องนะครับ ผมจะเอาของที่มันเป็นกล้องเอามา เอามาแลกเกี่ยวกับอาวุธปืน หรือไม่ก็อาวุธระยะประชิด อาวุธระยะใกล้อะไรแบบนี้ครับ เอาละครับ ผมก็ จะเข้าไปเล่นใน ในด่านด่านนี้นะครับ เฮ้ย ผมต้องเข้าไปในไอ้ระดับ hard ดิ ไม่ใช่ normal ครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ใน ความยากระดับ hard นะครับ ผมจะสังหารจะฆ่าไอ้บอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ได้หรือเปล่า คุณผู้ชมก็รอดูต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ มันมีลูกสมุนของมันด้วยครับ ลูกกระจอกของไอ้บอสตัวนี้ด้วยครับ ถ้ามันไม่มีไอ้ลูกน้องของไอ้บอสตัวเนี้ย คือผมจะเล่นง่ายมากเลยนะ คือ คือด่านเนี้ย ไอ้ความยากระดับ hard เนี่ย คือมันเล่น ยากตรงที่มันมีลูกน้องมันด้วยเนี่ยครับ ทุกคน ถ้ามันมีบอสตัวเดียวนี่มันจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากกว่านี้นะครับ คือไอ้ลูกน้องบอสซอมบี้ยักษ์ตัวเนี้ย คือมันจะก่อก่อกวนเราอะครับ มันทำให้แบบว่าผมฆ่าบอสได้ยากขึ้นอะไรแบบนี้ครับทุกคน ผมก็เล่นยากกว่าเดิมอะครับ ผมต้องใช้สมาธิในการสู้บอสตัวนี้มากๆเลยครับทุกคน ไอในช่วงระหว่างนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะ ผมจะใช้สมาธิในการเล่นเกมอะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีก็ตอนฆ่าบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ตายไปแล้วนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้อาวุธปืนลูกกระสุนผมหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ต้องสู้กับบอสด้วยอาวุธระยะประชิดนะครับ ผมก็ต้องสู้กับบอสด้วยอาวุธระยะใกล้ รู้สึกว่ามันจะเป็นค้อนนะครับ ค้อนแหลมๆเนี่ยครับ ผมมันต้องใช้ค้อนนี้สู้กับบอสซอมบี้ยักษ์ครับ ไม่รู้ว่าผมจะ แพ้หรือว่าชนะคุณผู้ชมก็รอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้บอสระดับความยาก hard เนี่ย ระดับความยาก คือผมเอ อย่างเวลาที่ผมโจมตีบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ใช่ไหม คือบอสคือบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้แบบว่าเลือดเลือดจะลดช้ามากเลยครับ มันจะไม่เหมือนตอนผมสู้กับ บอสซอมบี้ยักษ์ระดับ normal นะครับ ระดับ normal นี่บอสเลือดมันจะลดค่อนข้างไวครับ ตอนนี้ผมก็หาจังหวะดีๆแบบว่าหาจังหวะสู้กับบอสอะครับ ผมต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะ สู้กับบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ครับ ผมจะพูดเป็นช่วงๆนะครับทุกคน คือผมจะใช้เวลาสู้กับบอสตัวนี้แบบว่าเวลานานมากเลยครับ คุณผู้ชมก็ต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจังหวะเนี้ยผมจะเข้าไปเตะบอสมันมีลูกน้องลูกน้องมันอยู่เนี่ยผมเข้าไปเตะบอสมันไม่ยาไม่ได้ครับ คือลูกน้องไอ้บอสซอมบี้ยักษ์ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเกะกะมากเลยครับทุกคน ไอ้บอสซอมบี้ยักษ์ตัวเนี้ยมันตายช้าก็เพราะมันมีลูกน้องขวางอยู่เนี่ยแหละครับทุกคน เนี่ยครับไอ้ลูกน้องมันอะมันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่าขวางทางผมมากๆเลยอะ คือบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้เป็นอะไรที่สู้ยากนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสู้ง่ายๆนะ ต้องใช้สมาธิในการสู้แบบค่อนข้างสูงเลยครับทุกคน โอ้ผมใกล้ตายแล้วครับทุกคน เอาละครับ ผมก็สู้กับบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ตายแล้วนะครับทุกคน คือเป็นอะไรที่สู้ยากมากครับ บอสซอมบี้ยักษ์แบบว่าระดับความยาก hard เนี่ยครับ คือผมสู้กับบอสในระดับความยาก hard เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานมากเลยครับทุกคน กว่าผมจะล้มล้มไอ้บอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ได้ เนี่ยครับผมก็ได้ของของกล้องมานะครับ ไอ้ของกล้องผมก็ ผมก็ไปแลกเอาอาวุธปืนใหม่ๆได้ แล้วก็เอาอาวุธระยะประชิดใหม่ๆได้อะไรแบบนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมกด main main menu main menu เลยนะครับทุกคนไอสู้กับบอสซอมบี้ยักษ์ตัวเนี้ยในในระดับความยากสุดๆเนี่ย คือระดับยากสุดเนี่ย ระดับ Hell เนี่ยครับ ระดับ Hell นี่คือจะยากมากๆเลยครับทุกคน ถ้าผมยังไม่เคยสู้กับบอสซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ชนะเลยนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหน้าเมนูเกี่ยวกับ ผมจะพาทุกคนไปดูไอ้แต่งตัวละครได้นะครับ เนี่ยครับ ผมเข้ามาใน character มันก็จะมีตัวละคร ที่ผมมีอยู่เนี่ยครับ มันมันตัวละครของผมมันก็จะมีให้ผมเลือกเล่นอยู่หลายตัวแล้วครับทุกคน เนี่ยครับ มันก็จะประมาณเนี่ยครับทุกคน เนี่ยผมเข้ามาอันที่สองมันก็แต่งตัวละครได้ครับ เนี่ยผมสามารถใช้เหรียญทองซื้อหรือไม่ก็ใช้เพชรซื้อ ของที่ผมอยากได้ในหน้านี้ครับทุกคน ถ้าผมมีเหรียญทองพอที่จะซื้อมีเพชรพอที่จะซื้อ ผมก็จะสามารถเอาของ ไอ้ที่มันตกแต่งตัวละครได้เอามาใช้ในเกมนี้ครับ เนี่ยครับมันก็ประมาณเนี่ยครับทุกคนแบบว่าของตกแต่งตัวละครในตัวเกมเนี่ยครับ อันนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับ การกระโดดสูงนะครับ การกระโดดสูงขึ้นไปบนอากาศอะไรอะไรแบบเนี้ย ถ้าผม ซื้อไอ้ของพวกนี้ใช่ไหม ผมก็จะกระโดดสูงกว่าเก่าอะครับ จะโดด สูงมากกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับ มันก็มีให้ผมแบบว่า ใช้เหรียญทองซื้อใช้เพชรซื้อเนี่ยครับ ถ้าผมใช้เพชรซื้อใช่ไหม ผมก็จะกระโดด ผมผมก็ผมก็จะกระโดดสูง มากๆเลยครับ เนี่ยครับ มันก็ประมาณเนี้ยครับทุกคน เอาละครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็ไว้รอชมคลิปใหม่ๆของผม ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ